ใสติ้งเลยครับเบิ่งที่ล่ะ อันนี้มันปลาซิวอยู่บ่นี่มันคือตัวแนวนี่พี่น้องใสติ้งแนวนี่หึ ปลาถู น้องครับ เฮ้ยต้นส่วนให้พี่น้องเอ้ยให้อีแม่หมกหมอเนาะ โอ้ย หาอยากหากินครับอีสานมันเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินครับพี่น้องครับนี่เท่ครับนี่เท่มาแล้วครับผมนี่เป็นไงครับ ดับแนวครับดับแนวปลาซิวครับพี่น้อง ว้าย ลายเป็นนี่แทบซอกครับผม อู้ยนี่กุ้งซ้อนมาแล้วเทื่อแรกครับพี่น้องนี่ นี่ได้มา โอ้ มันซ่อนครับแนวอยากแนวกินหลายแนวนี่เดี๋ยว เอาหมอไปเพิ่นครับเอารอบสองพี่น้องเฮารอบสามรอบสาม
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียงจะเรียบ ปาปะดาปะปาปะดาปะปาปะดาปะปาปะปาปะปา ปะดา ปะปา ปะปา จงกาแซมไซ โอ้ย มาดูมาชมมาเป็นกำลังใจกันครับผมมาเสพความสุขมาทิ้งความทุกข์ให้พิรมแบบสิวะมาสร้างอะไรมันเทิงโอบาบาแบบศิวะ ศรีแก้ว มาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้กันครับผมเพออือเพออมก็ชมก็ดูกันไปก่อนฝากไว้นะมาสร้างอะไรมันเทิงโอบาบาแบบศิวะ ศรีแก้ว โอ้ จงกาแซมไซ โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมบ่าวลี่ Fighter ครับพี่น้องครับวันนี้ อยู่สาปาครับท่านศิวะ ยังบ่แล้วครับมือที่3แล้วครับสูบน้ำบ่หมดจักเทื่อครับท่านศิวะ ศรีแก้วครับผมกับทีมงาน สื่อมวลชนสุรินทร์นะครับผมตอนนี้กำลังสอนปลาซิวกันอยู่ครับไปเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ ไหนครับไหนครับไหนครับ โอ้โห เทื่อเดียวบ่ครับผม เทื่อเดียวครับโอ้มาได้ เทื่อเดียว ปื๊ดพี่น้องอ่อนซ่อนปลาซิวเด้ครับผม อู้นี่ครับ ครับผมเพิ่งเริ่มต้นครั้งแรกครับผมพี่น้อง ปาดถั่วรอบเดียว ครับผมเหลืออีกหลายแม่นบ่ครับตามนี้ครับ พี่เฮาพี่สื่อมวลชนครับผมพี่สื่อมวลชนอุ้ยปลาช่อนยักษ์โอ้เฮ้ย โอ้มันออกจากตรมเมื่อกี้ โอ้สุดยอดครับผมกำลังมันครับผม นี่ปลาซิวครับผมเพิ่นสีเอาไปอูนะครับไปหมกหมอได้หมดครับผมพี่น้องเบิ้งที่ล่ะ อู้คุณนะครับคุณอันทีมงานที่เพิ่นสอนอยู่ครับคุณ อู้สุดยอดครับนั่นพี่เทพครับผมสุดยอดเพจสุรินทร์นะครับ108สุรินทร์ครับสุดยอดครับผมขึ้นได้บ่ครับไอ้ <laughs> เอาไปเก็บก่อนครับไปเก็บก่อนครับอู้ นี่หมอสองเลยนี่ครับ หมอสองเลยเด้ครับนี่ครับพี่น้องครับ อุ้ย บาดถูก พี่น้องป้องไปมาเบิ่งเอาใส่กัน เฮ้ย นี่ครับ หมอสองครับ นี่ครับใส่ติ้งเลยครับเบิ่งที่ล่ะ อันนี้มันปลาซิ่วอยู่บ่นี่มันคือตัวแนวนี่พี่น้องใส่ติ้งแนวนี่หึ ปาดถูก พี่น้องครับ เอ้ยต้นส่วนให้พี่น้องเอ้ยให้อีแม่หมกหมอเนาะ โอ้ย หาอยากหากินครับอีสานมันเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินครับพี่น้องครับนี่เท่ครับนี่เท่มาแล้วครับผมนี่เป็นไงครับ ดับแนวครับดับแนวปลาซิวครับพี่น้อง ว้าย ลายเป็นนี่แทบซอกครับผม อู้นี่กุ้งซ้อนมาแล้วเทื่อแรกครับพี่น้องนี่ นี่ได้มา อู้ มันซ่อนครับแนวอยากแนวกินลายแนวนี่เดี๋ยว เอาหมอไปเพิ่นครับเอารอบสองพี่น้องเฮารอบสามรอบสาม เอามาอีกว่าท่านคุณท่านที่ว่าเอิญเอาเลยคุณ โอ้สุดยอด เอาทางไหนไปนู่นปะ อ๋อไปนู่นไปนู่นครับผม เดี๋ยวผมเอา
รอบที่สามนี่
ครับรอบสามรอบสามครับผมพี่น้องครับ รันครับผม ท่านศิวะว่ารัน วิ่งครับพี่น้องไป รอบสามมาไปเพิ่นครับพี่น้อง ไปเลยบ่ดังนี่ สูบสะครับผม3 มื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ย3 มื้อแล้วครับน้ำ ลดยากให้มันสายไงครับพี่น้องพี่ นี่ครับ ทางห้องหมอแล้วครับเต็มอยู่อุ้ย มันส่วนดิพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับผม ทีมงานสุรินทร์ครับ
เอ้ยบ่าวลี่ต้องลงมาแล้ว ไอ้เนี่ยมันอยู่
ท่านศิวะ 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 มาเอาหม้อ ท่านศิวะเอาหม้อเพิ่นครับหม้อไปใส่
บินเลยบินเลยที่ว่าตากล้องอยู่ ไอ้นั่นไงข้างหน้าข้างหน้า
ได้อีกตรงเนิน
ไม่ใช่ทางซ้ายมือซ้ายมือขวาซ้าย
ซ้ายมือตรง
ตรงขาน่ะ
ศิวะเพิ่นสิไปเอาปลาครับผมปลามุดข้นครับผม
แดงๆข้างหน้าอีกไปอีก
ข้างหน้านิดนึง
ไปอีก
ซ้ายขาซ้ายขาซ้าย
ขาซ้ายนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปอีกชี้ไปอีก
เพิ่นบอกกันจับปลาครับพี่น้อง
ไปแล้ว ล้างล้างล้างสุด ล้างอีก
นั่นแหละตรงนั้น
โอ้ยถ้าคนสิไปจับปลาไหม
ตะโรดมาทักตะโรดมาทัก
อ๋อเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยว อย่าไปดักรถเลย
โอ้ยเบิ่งไอเดียเพิ่นย้อนขึ้นมาพี่น้องมีแต่น้ำ โอ้ยนั่นสิว่าเพิ่นย้อนมันก็สิว่ากาโยนใส่น้ำก็สิฟอดไปโยนลงมาใส่น้ำพี่น้องนี่น้ำสูบขึ้นมาเต็มหน้าอยู่ สุดยอดครับผมพี่เทพครับสุดยอดครับผมเต็มหม้อครับรอบ3ครับผมพี่น้องครับโอ้มาทานครับผม พี่เทพครับนี่ครับ
น้ำมันหมด
เจ้าของเพจสุรินทร์108ครับสุดยอดครับมาทานครับผมพี่น้อง
อย่าไปทำรถอย่างนั้น
โอ้บ่เคยเห็นปลาซิวลายปานนี้จะเถื่อสอนเนาะพี่น้องเอ้ย รอบ3เทื่อละเต็มหม้อครับ อูได้ทอดได้เนาะพี่น้องเด้อมาทานแสบแห้งครับผม
เดี๋ยวผมจะลุยกับพี่เทพต่อนะครับ
ครับผม
ไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันรอบที่4เดี๋ยวก็ติดตามจากคลิปบ่าวลี่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ศิวะ
ครับผม
ศรีแก้ว
จุงกะแซมสายเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
นะครับผม
อ่ะพี่มาอีกรอบนึงเราไปนู่น
มาแล้วมาแล้วท่านมาเอาหม้อเนี่ยมาหาผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาหม้อปลาซิวนี่ไปเขาก็ ไปเทใส่ร่วมกับหมูมันครับโอ้ต้องรีบทำนะเนี่ย
โอ้ยเต็มสองหายแล้วมั้งนี่
ไม่งั้นมันทับกันตายใช่ไหมครับพี่เทพ เพราะว่าโอ้หลายหาย เต็มกะละมังครับผมเทไป2 รอบแล้วครับผม สีฟ้าเฮ็ดรังสรรค์เมนูเฮ็ดให้พี่เทพเพิ่นกินครับเพราะว่าเดี๋ยวมันทับกันตายครับผมที่ได้ของครับพี่น้องครับ
รอบที่สามแล้วบอลลี่ อย่าเด้อ
ฮะ
ต่อไปก็อย่าโยนลงน้ำเด้อปลาน่ะ
ครับผม เด้อ
อย่าเด้อเด้อ
คิดยังไงคิดยังไงโดนคงคิดว่าจะปลอดภัยเนาะโอ้เพิ่นโยนมามีแตะน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นโยนปลาขึ้นมา
อุ้ย
เดี๋ยวสลัดออก
เพิ่นนี่ครับเพิ่นสอนเอาแนวนี้ครับ
มีเด็กนักเรียนมันด้วยอ่ะ
เพิ่นสอนเอาแนวนี้ครับ
เด็กนักเรียนอ่ะ
เด็กนักเรียนวันเด็ก
วันเด็กวันเด็ก
วันนี้วันเสาร์วันเด็กด้วยวันเด็กเมื่อวาน
ครับผม วันนี้วันเด็กครับ
เด็กของเมื่อวาน
เดี๋ยวเพิ่นสิสอนอีกรอบนึงครับผมพี่น้องครับไป
ฮะมารีบไปเทแล้วก็ไปรอทางนู้นดีกว่าไป
พี่น้องครับ ครับผมไปเทเดี๋ยวไปถ่ายที่ด้านผมน้องพี่น้องว่าหลายแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้กินด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ่าวลี่โชว์ฝีมือเองครับมื้อนี้ครับอูปลาซิวครับผม นี่คือวิธีการนะครับวิธีการที่เอาปลาซิวหั่นเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ เพิ่นเกิดสีสอนกับคุณละคางแนวนี้ครับสอนมาเรื่อยๆครับนี่พี่เทพลงเองเลยครับมาทานครับผม สุดยอดครับผม ให้อายไงลงเลย เบิ่งเอาเด้อบาดพี่น้องเด้อเบิ่งขาวจนพูนอยู่ครับคุณเว้ย คุณนะ มีอีกหลายเด้ผมว่านี่
หลายเยอะแยะ
โอ้ครับผม
เตะหน้าเหรอ
ขายอยู่หน้าบ่ไหวเสียวครับดีกว่าสูบจนน้ำแห้งครับน้ำแห้งแล้วเอามันบ่ได้ครับเพราะมันเป็นปลาน้อยครับผม
ปลาน้อยมันเอายาก
ครับติดโค่นครับผม หันแม่นครับบ้านๆเฮาเลย เอามันกวนน้ำสิหมดเนี่ยครับผมพี่น้องครับ
เอาอันนี้ก่อน
เพราะว่าหันน้ำแห้งจับปลาเนี่ยอันนี้ก็บ่ได้ปลาน้อยพวกนี้ครับ วิธีการครับ เดี๋ยวผมสิไปเอาเทใส่หม้อแล้วเอา หม้อมาให้พี่เชฟเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่เต็มเลยครับอันยัดเลยครับ
ไหนนะเบิ่งเลยครับ
คุณครับนี่ครับ
เดี๋ยว
เทียบเลยครับ
รายการเห็น
นี่ <laughs> เป็นยังไงครับผมเต็ม
เนี่ย ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่องบ่าวลี่ครับผม YouTube ช่องบ่าวลี่นะครับผมกับทีมงานศิวะศรีแก้ว
ครับ สนใจเบิ่งเอาปลาเนาะ
พี่น้อง
อันนี้ได้ปลายังครับนี่ปลายังบ่ได้ปลายัง
อ่านปลาซิวครับผมปลาซิวครับผม
ปลาซิวเหรอ
ครับผมปลาซิวมันเท่าครับผมปื๊ด
อันสดๆเลยเนาะ
ครับผมเต้นยุ่มยับยุ่มยับนี่ครับผม
เอาขึ้นมาเพิ่งเอาขึ้นมาเนาะ
ห้องก็เอาขึ้นเลยครับผมนี่สดๆเลยครับผม
โอ้โห งาม อันเนี้ยเศษไม้เสียงกระบอกมีเนาะงามอีหลี
เพราะว่าสอนมาเศษไม่บ่ค่อยมีครับเพราะว่าสอนมาเลยครับผมสุดยอดครับผม
งามของเขาอีหลี แม่นครับ งามของเขาอีหลีครับพี่น้องครับ
คุณนะ ครับผมกุ้งก็มีเนี่ยครับผมคุณนะ
เนี่ย
เพียบเลยครับกุ้งครับ
อันนี้แค่สองรอบครับนี่รอบเมื่อกี้
สองครับเดี๋ยวสิไปเอาอีกรอบนึงให้แล้วเลยนะครับเนาะ
อีก ว่า
ครับผม
โอ้โหเอามา
อันนี้ไป
อันนี้ไผ่
หยังมางามให้ปลาตะกี้กิปลาขาวเนาะตะกี้แซ่บเนาะครับเนาะ
อันนี้ปลาขาวครับ อันนี้เป็นปลาขาวนะครับนะครับแมน
ครับเอาหมดครับเพราะว่าสาแล้วเดี๋ยวมันแห้งตายเสียดายของครับผมครับผม
แมนแล้วครับแมนแล้วแมนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปเอาอีกรอบนึงครับผม
เดี๋ยวว่าเลยจะพาไปเอามาอีกนะครับพี่น้องครับมา
ครับผมครับผม คุณไหนเห็นไหมเอาสิวะโอ้โหเหลือเอาหมอ
อ้าว ทีมงานครับทีมงานครับโอ้โห
ทีมงานครับผม
หนึ่งสอง
นะครับทีมงาน
<laughs> เดี๋ยวครับ
ลายเข้าอีกนะ
เอาที่โยนมาบอกนานท่านโยนดีกว่าเดี๋ยวผม
พี่น้องครับพี่น้องครับ
กลัวโดน
หนึ่ง
เบิ่งเด้อครับเด้อ
สอง
ปลาเด้อครับเนี่ยเด้อ
ครับ
นี่จากสระครับจากสระครับนี่อยู่กัน 3 วัน
สุดยอดครับผม <laughs> สามมือบนรถน้ำ
อันนี้วันที่
อ๋อซูเปอร์อาบาซิลนี่เอง
ยังไงยังไงครับ
อันนี้เป็นเริ่มต้น
เริ่มต้นใช่ไหมโอเคโอเค
เริ่มต้น สูบเพื่อรอปลาซิวครับ
อันนี้แค่ออเดิร์ฟเริ่มต้นครับเริ่มต้น
เริ่มต้นครับเริ่มต้น
วันนี้มันที่เครื่องก็น้ำมันหมด
ครับผม
ถ่ายน้ำมันแป๊บนึง
นี่ฐานน้ำมันแป๊บนึง
เดี๋ยวก็ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ทีไรลงจับปลาใหญ่แล้ว
ครับผม
คนนะไออนาคอนด้าคือจะชูนี่
อันนั้น
มีอย่างนั่น
ปลาไปสู้เลย
มีอย่างอะไรนะอะไรเข้าไปข้างในน่ะมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอปลาเนี่ย
ตัวเมียเด้
ปลาตัวเมียวะ นี่ครับทีมงานครับอยู่ข้างๆสระกันนี่แหละครับครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อยู่กันหลายคืนครับพี่น้องครับหนุ่นพี่พนนท์มาแล้วครับพี่พนนท์ครับ
สุดยอด ครับ บรรยากาศดีมาอีกแล้วมาเรื่อยๆแล้วครับเนาะ
หัวหน้าพนนท์มาแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวจะจับปลาใหญ่
ครับผม สุดยอดครับพี่น้องครับนี่รอบสาม รอบสามรอบสี่นี่บ่มีไว้เสียเอาแล้วครับบ่ไว้เสียเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
บอกใครจะเข้ามาเอาใบตองมาด้วย
ครับผมสุดยอดครับผม เดี๋ยวไปเฮ็ดกับเขาครับผมพี่น้องครับบ่าวลี่โชว์ฝีมือเองเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บลานผมมือมียุทธงอยู่หน้าครับ ก็มีหกเนาะครับเดี๋ยวสิ เอาใส่ถุงแล้วก็
คุณพี่มาใหม่เนาะสวัสดีก่อน
ทุบครับ ทุบเอาเลยครับผม
ครับ
เกิดเป็นลูกอีสานสืบสานตำนานชีวิตพอเพียง อยู่ที่บ้านตะเคียนอำเภอกาบเชิงณเมืองสุรินทร์ ถิ่นกำเนิดนี้หนอของพ่อและแม่ให้เป็นทรัพย์สิน ที่ดินพออยู่พอกินทำไรไถนาแค่นี้ก็พอ ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี กินเหล้าสีเหล้าขาวบ่าวอีสาน เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้เรียนรู
จะเปลี่ยนพี่เทพบอกไม่ มีใครห่วงเราเลยเว้ย
้ จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิต
ไม่มีใครของเราเลยพี่เทพว่าตลกคนไหลโอ้ย โอ้สุดยอดครับผมกำลัง
ให้สุขพอเพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไรให้เจ้าเข้าใจ กันนะ ไม่ต้องดิ้นรนจากไกลจากขวาเมืองสุขเมืองฟ้าที่เขาไปกันได้แค่อยู่บ้านนอกก็เป็นสุขใจ แค่ใช้ชีวิตให้เป็นจำไว้ชีวิตก็ happy เพื่อนพ้องต่างก็รู้แบบอย่างก็ดูจากคำสอนพ่อ เกษตรสวนไผ่นี่เนาะได้มาจากพ่อท่านสอนสั่งไว้ ใช้ชีวิตพออยู่พอกิน
มาอย่างนี้เลย
ถิ่นกำเนิดลูกผู้ชายอีสาน
ใส่ถุงว่าใส่ถุงปุ๋ยไป
เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้เรียนรู้
กระเทียมครับ
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิต
ใครบ้าน
ให้สุขพอ
เอ๊ะ แบ่งกัน
เพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร
ครับ ปลาไม้พวกพี่3-4 คนนี่แหละไอ้เสนอแถวนี้ไม่ต้องลองอยู่
ให้เจ้า เข้าใจ กันนะ
อยู่ในนี้แหละ
ไม่ต้องดิ้นรนจากไกลจากขวา
ตาย
เมืองสุขเมืองฟ้าที่
ปลา
เห็นกระเทียมเหรอครับ
เขา ไปกันได้แค่อยู่บ้านนอกก็เป็นสุขใจ
เอาไปจมอ่ะ
แค่ใช้ชีวิตให้เป็นจำไว้ชีวิต
บริอันนี้
เอาไปจมกิน
ก็ happy
จะเลือกก้อยก็ก้อยไปเนื้อปลาซิงซิวเนื้อปลาโมยเอามัน
เลือกปลามา
แทงปากแทงเงือก อันนู้นมันเยอะอะไรเลย มีอยู่อ่ะตอน
นี่แหละบ้านเฮาเอิ้นว่า บ้านเฮาเนาะจังหวะเนาะ
อูแบบ มีสำใดใส่สำนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันครับ
อันอู้หยังก็บักจังหวะเนาะ
เกา
จังหวะเนาะ
มียังกระใส่สำนั้นเนาะ
ว่าอาจังหวะเนี่ยบาซิลเด้อครับพี่น้อง
ภาษา
ซิว
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะ
อ๋อภาษาเขมร อูอะไรนะครับ
บักจังหวะ
แค่ใช้ชีวิต
กะจังวาบักจังวา
ให้สุขพอ
จังวา กันนี่เนาะ
เพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร
บ่แม่นบักจังหวะจังซั่นเด้
โอ้จังวาอีสานบ้านเราเนี่ย
ให้เจ้า เข้าใจ
จังหวะถามเราจังซั่นจังซี่เนาะ
กันนะ
จังวากัน
ไม่ต้องดิ้นรนจากไกลจากฟ้า
แต่อันนี้จังหวะเนี่ยภาษาเขมรบ้านเฮาเด้อนี่
เมืองสุขเมืองฟ้าที่เขาไปกันได้แค่อยู่บ้านนอกก็เป็นสุขใจ แค่ใช้ชีวิตให้เป็นจำไว้
ได้
ชีวิตก็
ประมาณนี้เนาะ
happy ได้ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี
นี่ครับผม ขอบคุณไอ้ไส้เป็นหลายๆนี่เพิ่นล้างมาสะอาดมากเลยพี่น้องเด้อ
ชีวิตที่พอเพีย
เมื่อนี้ครับนี่ปลาซิวนี่ครับ
ง
ปลาซิวขึ้นจากบ่อเลยครับผมนี่ เดี๋ยว สิอู้หมอนะครับเดี๋ยวให้ไอ้เพิ่นปรุงพี่ปรุงให้ผมซะเด้อเพราะผมทุบเครื่องซื่อๆพี่ปรุงเด้อ
ได้ครับได้ได้ ได้ครับได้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 
โอเคโอเคมาตรฐานครับผมพี่น้อง นี่ครับผมนี่ครับเครื่องทุบครับบ่มีครกทุบครับผม นี่ครับ นี่นะครับเราต้องประยุกต์เอาเด้ครับบ่มีหยังเราต้องประยุกต์นะครับ อันนี้เราก็ต้องหาวิธีการเอา แต่ที่ว่าบ่แข็งอะทุบหัวถึงที่ว่าสิแตกนะ ใช่ไหม แข็งไหมเนี่ย พี่น้องครับ นี่ครับผม ครับหมกหม้อสมุนไพรครับผม นี่กะเพราบ่มี จริงๆแล้วต้องมีใบแมงลักน้ำ
งาน
แต่ว่านี่เขามีแตะกะเพราเขาใส่แตะกะเพรามาตรฐานแล้วเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ ครับกินครับหอมห่วยๆพี่น้อง เอาครับ
นะครับบ่ต้องละเอียดหลายครับครับทุบบ่ต้องละเอียดครับบ่ต้องละเอียดหลาย
บ่ต้องละเอียดหลายนะไอ้เนาะ ให้ไอ้ใส่ได้บัตรจัดการผมสีไทยต่อได้บัตร
นี่ใบมะกรูด ใบมะกรูดเขาก็เบิดเนาะเขาสิช่วยใบมะกรูดใส่
เบิดครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมสี
ใบอีตูเขามีอยู่เนาะ
มีอยู่บ่มีแตะกะเพราเด้ครับผม
เอาอีตูแล้วครับ
นี่ครับมีแตะกะเพราครับพี่น้องครับ
บ้านโดนแดงเยี่ยมมันเตี้ยเหรอ
หั่น นี่หั่น ยาวๆเลยครับ
นี่บ่ครับ
ครับ
หั่น
นี่แหละของแซ่บครับเวลาใส่ครับอุครับอย่างนี้
หอม ครับผม
มันเฮ็ดให้หวานเฮ็ดให้แซ่บนี่
ครับผม ครับผม
ต้นหอมเฮานี่แหละครับ
เหลือซ้ำนี่เด้
ครับหั่นให้เต็ม
เอาซ้ำนี่เนาะ อันนี้ใส่บ่หรือว่าใส่แตะนี่
บ่ใส่แต่นี่ครับใส่แต่นี่สูตรบ้านเฮาใส่แต่นี่ครับ
ใส่แตะนี่เนาะ ซ้ำนี่เนาะครับผม
หมดเลยหมดเลย
เหมือนไรบ่ครับ
ครับหมดเลยหมดเลยครับ
มาตรฐาน
หั่น
เงาๆเดียว
ยาวๆเนี่ย
ใช้น้ำมันหมด
เงาๆเนี่ยครับผม
ยาวๆเนี่ย
เอ้าเจ้านายสวัสดีครับ มาเมื่อไหร่นี่ ฮะ
นี่
มาทำไม
ถ้าจะได้แกเนี่ยแกเป็นคนเครื่องเป็นคนที่มาลงจัดการได้ทั้งหมด
พี่น้องครับ นี่ครับ
ผมกลับบ้าน
ใส่ลงไปครับ
ครับนี่แหละครับนี่ใส่สิแหละครับ
แม่นบ่ครับประมาณนี้แม่นบ่ครับ
แมนครับแมนที่รู้บ้านเฮาต้องใส่สิแหละครับ
ครับผม พี่น้องครับ เข้าครับ
โอ้ย ลากกุ้งลากกุ้ง
ทำใจไม่ได้
ลากนี่
อยากกินเหรอ
<laughs>
โอ้เบิ่งเต้นมึมมับมึมมับมึมมับอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ผมมา
เออเนี่ยของแท้ของแท้เลยครับ
เต้นอยู่ครับพี่น้องครับนี่
มาผมเหนื่อยผมทำงานที่นอก
มันดับมาคือ
หายแต่เช้ามืดมั้งครับ
เครื่องใส่ครับอัน
นะ
ครับผม
สีดับข้าวให้ดีให้
ครับผม
จับตอนตี 3
แซ่บครับก็ต้องที่มินมันเท่าครับ
ครับผม ขมิ้นใส่ขมิ้น
ผมมาแต่ตอนนั้นก็แห้งแล้ว
ตำบ่ครับ
ขมิ้นทุบครับขมิ้นอ่อนครับตั้มก็ดีครับ
ทันแล้ววันนี้จับแล้วนี่
ตำแม่นบ่ครับ
เอาขมิ้นอ่อนนี่ครับ
มัน
นี่
มาทำพี่เพียง
มาไกล
เดี๋ยว
พี่เพียง
อ่อนนั่นน่ะ
ตำ
จะไม่ได้นอน
เดี๋ยว
ขมิ้นเพิ่ม
แล้วเด้อ
ไปล้างมาเดี๋ยวไปล้างมา
ไกลมันตรงไม่ได้มันขึ้น
ตำแล้วครับทีนี้
เราตรงไม่ได้เลย
ตัดมากดู
แหลกมุนอุ้ยปุ้ยครับผมทุบมังหันครับผมพี่น้องครับ
ไม่ นั่นเลย
เดี๋ยวใส่ขมิ้นน้ำครับผม
เดี๋ยวเจ้านายไม่มาหรอ
นี่ครับผม
ครับ
นี่ครับ
ขมิ้นเหลืองปุ๊บอันนี้
นี่ ดับข้าวแม่นบ่ครับ
ต้องกันข้าวครับนี่นะกันข้าวแล้วให้หอม
กันข้าวครับพี่น้องครับ นี่ทีมงานทาง
ให้หอมมันแซ่บครับ
สุรินทร์เพิ่นสินิยมใส่เนื้อครับขมิ้นแน่เนี่ยครับนี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ครับผม
ลากับเขาบ่แห้งอ่ะ
นี่
ทุบกับบาดนี่
บาสเขาคือยี่ห้ออย่างนี้
ยี่ห้อ สิงห์ครับ
สิ
บางทีเล่นกันคิดไม่ออกนะ ใจเย็นๆคุยกัน
ไม่ได้จะเตรียมกัน
โอเคพอแล้ว
ไว้ก่อนว่า
ก่อนนะ
ครับพอแล้วแค่นั้นแหละครับครับผม
พ่อแล้วครับผม ทุบสองเกลือพี่น้องเอ้ยพ่อแล้ว
อ้าว เทใส่ครับเดี๋ยวเทใส่
ครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ไอ้เพิ่นปรุงเด้อพี่น้องเด้อ
นัว ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปรุงแบบที่นี่ปรุงแบบบ้านๆครับเหมือนเลยครับเหมือนเลยนั่นเลยครับ
เทใส่หมดเด้อครับ นี่ ครับอันนี้แหละผมเทียนเมื่อนี้ผมก็สิไว้แต่คนเนาะ
แมนแมนแมนครับ
นี่ใส่ถุงนี่ครับไว้แต่คนครับ
อันแบบพี่สดเขามีบ่นอนนี่เนาะพี่น้อง
อันผมหาแล้วบ่เห็นครับผมเลยสิ
มีนะ ไม่ได้ผมไม่
บ่เห็นบ่
ใส่พริกผงเอาซะ
เห็นเลย
พริกผงครับผม
เอาใส่สูตรพริกผงเนาะ
เดี๋ยวจัดการเลยครับผมให้อ้ายปรุงเลย
จัดการครับประเด็นครับ
ผงหนอกผงนัวอยู่นี่หมดแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องครับอันขาดบ่ได้ก็เดี๋ยวเปิดเบิ้งนี่ของที่ขาดบ่ได้ครับใส่ก่อนเลยครับ
ครับผม ครับ ปลาจ่อมบ่ครับ
นี่ครับ คาเทนอุกับบาทเท่าครับมันขาดบ่ได้อีหลีครับ
มัด
มันขาดไม่ได้ครับต้องอันนี้เลยครับ
ปลาจ่อม
เดี๋ยวเอาสอนมาเดี๋ยวเอาสอนให้เอา
ครับพี่เลยครับ
ทับพี่ก็ได้นะ
พี่เลยครับ
สะอาดอยู่ดอกเนาะ
ป้าหน่อยเราก็เพิ่งทำเฮ็ดจาก
อืม
เมื่อกี้เนี่ยนะ
เนี่ย
เอามาจากสระเมื่อกี้เลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใส่หลายกระแสบหลายครับ
อุ้ยมาหอมให้
โอ้ยหอมจริงหอมจริง
ปลาแดกมันเฮานี่
งาน
ปลาแดกมันเฮานี่
ฮะ
หอม
ไม่มี
นี่ถ่ายไว้อยู่นี่เดี๋ยวส่งให้
นี่ปลาแดกมันเฮาเลยเด้ครับนี่
ในห้องชมรมนั่นแหละ
หอมห่วย พี่น้อง
เฮ้ยยังไม่ได้อัพมันเดี๋ยว
สุดยอดมาตรฐานครับ
นี่น่าจะอัพแล้วแหละ
โอ้หอม
ผงนัวครับพี่น้องครับ
ผงนัวครับผมขาดบ่ได้ครับ
บ้านเฮาขาดบ่ได้ครับใส่หลายแมนแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเลย
ครับ บอครับบอครับ
นี่ถือว่าใส่หน่อยเด็กก็ได้เราถือว่าใส่หน่อย
เอา
งานเก่าละบาดนี้
ยำเลยครับพี่น้องครับยำก่อนครับ
ครับผม ครับผมครับผม อัน
นี่ใส่น้ำปลาเนาะน้ำปลา
ถามว่าใส่ทัพพี่ก็ได้แต่ว่านี่เขากัน
อุ้ยหอมจริงอ่ะ
หอมไหมสุดยอดไหม
กลิ่นหอม
น้ำปลาเจ้าหน่อยครับ
หอมหอมตรงประจอมไหมประจอม
เออ
ครับ คลุกเข้าไปครับพี่น้องครับคลุกเข้าไป
ครับพี่น้องครับ
เฮ้ยไม่ต้องบี้ให้เนี่ยเกินมา
เอาพริกผงครับใส่เข้าไปครับ
พี่ผง
พี่ยังพี่ถูกมาแล้ว
ปกติต้องมีพริกซอยเนาะ
มันต้องทุ่มทุนเงี้ยพี่
ครับผมพริกยิงต้องเป็นพริกดิบเนาะครับเนาะ
พริกดิบเนี่ย
บ้านเฮาเนาะ
จังสีแล้วครับเนี่ยได้มา
ครับผม
เออเนี่ย
หน่วยหนึ่งนี่ใส่ลงไปครับนี่โอ้
ได้มาหน่วยหนึ่งใส่ไป
โอ้ย
ย เฮ็ดบ้านๆครับพี่น้องครับบ้านๆครับมีหยังก็ใส่นั่น
แต่ว่ามีเยอะมีหน่วยหนึ่งครับผม
มีหยังก็ใส่นั้นนั่นแหละ
เหลืออยู่หน่วยหนึ่งก็ใส่หน่วยหนึ่ง เหลืออยู่หน่วยหนึ่งครับผมครับผม
มีหยังก็ใส่นั่นใส่หยังนั่นแหละครับพี่น้องครับ
นี่ตัวได้กับใส่ตัวนั้น
อ้าวท่านมาพ่อนี่เอามาอีกนี่
โอ้นี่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 
ของนัว
โอ้ไม่จบ
เออ
พริกครับผมพี่น้องครับ
นั่นมาแล้วครับนี่ของแสบครับมาแล้วนี่ครับ
ปลาจอมแม่ครับผม
แมนครับเอาคลุกเข้าไปครับ
นี่ถ้าไม่ใส่ถุงหิ้วเนี่ยคงจะแบบ มือร้อนนะเนาะ เครื่องเราเยอะอะ
เสีย มันจะแสบมาก
แล้วก็แซ่บด้วย
สีสันไหม
ซิมมึงครับเดี๋ยว
ชิมก่อนไหมครับ
แต่ใดครับแต่ใดเขาถึงหูจักหูรู้รสชาติมันอยู่ครับว่าเป็นอะไร
หูรส นี่คือ กุ๊กของแท้ครับต้องซิมครับ
เหรอ
ผ่าน
โอ้ผ่าน
ผ่าน ผ่าน
โอ้โอเคเลย
น้ำแปลงอีกนิดนึง
น้ำปลา
โอเคใส่หลายกับเข้มหลายนะมันนัวครับโอ้นัวเหรอพี่น้องครับ
อ๋อโอเคครับผม ครับผม โอ้ครับผมพี่น้องเอ้ย
เหลือตามเนี่ยพระอีตูครับเอ้
นี่ของแท้
ยเอาอันนี้
ของแท้พี่น้อง
มันกะเพราตัวนี้เนาะโอ้อีตูอยู่ไหนอีตูเขา
กะเพรากะเพรา
เดี๋ยวก็
โอ้มีแต่โหระพานะ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปนี้แล้วมั้งครับนี่เพราะว่าตัวมันจะอันนี้หมดนะ
เดี๋ยว
อันนี้
ต่อไปล้างไปแช่เลยเยอะเลย
ตัวมันจะตายก่อน
เอาใครจะล้างใครจะทำเลย
นี่อูเลยป่ะครับใส่น้ำบ่หรือว่าต้องอูเลย
นั่นแล้วคนไม่มีครับ ครับ
บ่ต้องใส่ครับขันอูจะไปใส่น้ำครับมันจะเสีย
ครับผม
เอามา
สูตร
อันนี้ไว้ใส่บัด
ทางนี้ก่อน
ไว้ใส่ย่ำ
ย่ำ ทีหลังครับผม
เดี๋ยวมดมาตอม
มันนะครับ
ผักนี่ กะเพรานี่ใส่ทีหลังครับปกติถ้าเป็นแมงลักคือใบอีตูเหมือนเฮานี่ใส่สิหอมห่วยๆพี่
แล้วใครจะทำล่ะ
แม่น
น้องเด้อ นะครับผม สุดยอดครับ
ใส่ไปครับคือนี่คือเครื่องประเทศมันมีแค่นี้เขาต้องใส่ไปหลายเพื่อความแซ่บ
เอามีหยังใส่กับใส่ไปเพื่อเพิ่มความหอม
อันโอ้นี่ใส่ผักหลายแห้งแซ่บครับ
ครับผม
อันผักนี่ใส่ไป
อืมครับ
ขันผักหลายก็แห้งแซ่บหลายครับพี่น้องครับ
ครับผม นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวเอาไปข้างเตาฟืนกันครับพี่น้องเด้อ
เตาครับประเทศนี้ครับเอาติดกอเตาแล้วดิเอา
กว่านี้เลยแม่นบ่ครับ
เอาไปกอเตาครับพี่น้องบัดที่นี่
ครับผม พี่น้องครับ
อันนี้กระทะมาแล้วใครจะทอดอะไร
ครับผม
เห็นมันมีแต่น้ำมันไม่เห็นมี
สุดยอดครับเดี๋ยวไปตั้งเตากันนะพี่น้องครับ
ไปเป็นความจริงแล้วนะครับ หอมมากกลิ่นหอมรันจวนใจ เราจะเติมน้ำนิดหนึ่งให้ปลา อันนี้มันยังไม่สุกนะ
ไฟ
หนีทิ้งเอง
ทิ้งเอง ใช่
ปลาตัวหัวป่าที่กิน
เอาละ อู้บานเฮาครับนี่กินกับข้าวแซ่บแซ่บครับ
ครับพี่ใหญ่เลยครับ
ปลาสด เอาขึ้นมาใหม่ๆไอ้แต่มันสิหวานมันสินัว ครับมันนัวครับแซ่บ แซ่บแซ่บครับ เนี่ย สดๆครับไม่ต้องห่วงครับโอ้นี่สุกครับ ว่าทานถูกสุขละอนามัยไม่ที่5ที่6ที่7ที่8
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยครับเด้อ
มาเด้อ
กินแล้วสุขภาพจะร่างกาย
ครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมทีมงานเฮาทุกผู้ทุกคนที่ติดตามกันนะครับช่องบ่าวลี่นะครับแล้วก็ศิวะ ศรีแก้วนะครับมื้อนี้
จงกายแสมใส
เดี๋ยวได้จบคลิปเดี๋ยวได้จบคลิปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งรับคลิปช่องบ่าวลี่นะครับพิมพ์ว่าบ่าวลี่ใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเดี๋ยวขึ้นนะครับแล้วก็ กดติดตามกันนะพี่น้องให้กำลังใจกันในการเฮ็ดคลิปดีๆนะพี่น้องใส่ชีวิตแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับวิถีอีสานเฮานะใส่ชีวิตแบบอีสานบ้านเฮานะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ท่านศิวะเพิ่น กล่าวอหย่างสักนิดนึง
ครับผมที่ท้ายสุดวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ชมจนถึงจนจบเนาะแล้วก็
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดก็อยากจะให้ อยากฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับผม ครับผม
Subscribe ให้กับช่องบ่าวลี่ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือว่า
แล้วก็
อยากให้ทะลุหมื่นแล้วก็หลายๆหมื่นด้วย
ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเลยท่านอ๋อ
คืออยากให้จากหมื่นเป็น20,000 30,000 เป็นแสนเป็นล้านต่อไปนะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจกับบ่าวลี่ด้วยแล้วกัน
ครับ ครับผม สำหรับครอบ ครับสำหรับครอบครัวเราทีมงานเราเนาะ
ครับผม
ครับท่าน
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับผม ฝากติดตามศิวะ ศรีแก้วด้วยครับช่อง YouTube แล้วก็Facebook นะครับพิมพ์ว่าศิวะ ศรีแก้วแล้วก็
สีแก้วครับผม
บ่าวลี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผม
การันตีความสนุกสนานทางทีมงานพวกเราช่องพวกเรานะครับล้านเปอร์เซ็นต์โดยบ่าวลี่ครับผม
ครับผม
Fighter ท่าน <laughs>
ใช้ชีวิตแบบเบาดีคลีน ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี ชีวิตที่พอเพียง